สวัสดีทุกคน เดี๋ยวใครว่างก็เข้ามานะคะ ตอนนี้ปารีสอยู่ที่วัดอาซากุสะนะคะ ที่โตเกียววันนี้เรามี Setsubun Festival เป็นวันแบบว่าฤดูการใบไม้ผลินะคะ ทุกคนเขาก็จะมีเทศกาลที่เขาจะปาถั่วเพื่อจะขับไล่ปีศาจนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าวัดอาซากุสะเนี่ยเขาแบบไม่มีปีศาจฉะนั้นแล้วเขาก็ปาถั่วเพื่อให้ทุกคนน่ะได้รับถั่วไปเพื่อความโชคดีค่ะ เดี๋ยวปารีสจะกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวหวัดดีเพื่อนๆปารีสหน่อย Say hi อันนี้
鬼は外。
Yeah.
あ、
Yeah.
Bonjour.
Yeah.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี โอเค เดี๋ยวกลับอยู่กับเพื่อนนะคะสองสามคน เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเขาจะปาถั่วแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวแพริสจะพูดเบาๆนะคะ
おー、すげえ。
นี่นะคะ ข้างบนเดี๋ยวเราจะเห็นนะ ข้างบนเขาจะมีแบบเนี่ยเขาถือถุงถั่ว Is that the bean in the back?
うんうん、I think so.
Yeah.
Maybe being slow first, I guess.
Yeah. ทุกคนเดี๋ยวเราต้องรับถั่วนะ คะ
We'll see, we'll see.
อันนี้เพื่อนชื่อโชตะคุงนะคะ อยู่นิวซีแลนด์
Yeah, I'm living in New Zealand for one year.
<laughs> Yeah เขาอยู่
I am here.
เขาเป็น tour guide นะคะเพื่อนๆเนี่ย
<laughs>
Filming, filming, filming.
あ
<laughs>
あ、
อัน
浅草に来たら
นี้ก็เป็นเพื่อนมาจากฝรั่งเศสนะคะ Say hi.
Hi, I'm Lena.
Hi. นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนนะคะ เป็นลูกครึ่งบราซิเลียนญี่ปุ่น
レナ
<laughs> เอโอเคเดี๋ยว สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
Eagle eye. <laughs> You're really good at voices.
ตอนนี้ปารีสยังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ สวัสดี8คนที่อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรากำลังรอดูเทศกาลปาถั่วไล่ปีศาจนะคะ แล้วก็ต้อนรับความโชคดีโดยการที่เอาถั่วกลับบ้าน Can we eat the bean?
うん。
Oh, okay.
うん。
Don't have to cook. It's just like the bean that already roasted.
It's already lost it.
โอเค เราก็จะกินถั่วที่เขาให้มาได้นะคะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องปาถั่วไล่ปีศาจให้มันเปลืองแล้วนะคะ ก็คือให้คนที่เก็บไปถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็กินซะเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแบม แบมทัวร์อ๋อป้าแบมทัวร์กินเที่ยวใช่ค่ะ มารับถั่วด้วยกันนะคะ <laughs> คอมเมนต์
2 terabytes.
สวัสดีค่ะป้าแบม ป้าแบมได้ยินปาริสป้าพอดีคนเยอะปาริสเลยต้องพูดเบาๆเกรงใจ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมีเทศกาลปาถั่วเดี๋ยวปาริสจะให้ดู อันนี้เป็นวัดที่ค่อนข้างดังมากเลยนะคะ ใครมาเที่ยวโตเกียวเขาจะมาแวะถ่ายรูปกันตรงประตู แล้วก็จะมีโคมไฟดีสีแดงๆนะคะ ชื่อว่าวัดอาซากุสะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรามารอรับถั่วกันค่ะ สวัสดี 16 คนที่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแพริสขอเลื่อนกล้องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะป้าแบมสบายดีนะคะ
Beans? Beans? That's a bean. Yeah, but
นะคะ ขอเลื่อนกล้องก่อน นะ
they might be
เย้
wrapped in
อ๋อป้าแบมเคยมาเที่ยวเหรอคะ นี่สถานที่ท่องเที่ยวหลักของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เนี่ย สวัสดี 24 คนที่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ รอรับถั่วด้วยกันค่ะ
Do you prefer
เดี๋ยวไปดูซิคนโยนถั่ว
throwing the beans or receiving them?
อยากได้ถั่วจากคนนี้ค่ะ คนนี้ดูน่ารัก
I'd rather throw them.
โอ้ยซูมออกยังไงเนี่ย ซูมเข้าแล้วซูมออกไม่ได้เลย โอเค โอเค
Yes, <laughs> I want to.
ใช่ค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมากเลยค่ะป้าแบม ใกล้แล้ว
Yep.
Would you prefer to throw the beans or receive the beans?
We
Yes.
will receive the beans.
<laughs>
อันนี้เพื่อนโชตะเขาบอกว่าเขาอ
I want to throw.
ยากเป็นคนรับถั่วนะคะ
You wanna throw? Ask them.
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าอยากเป็นคนปาถั่ว
I will be on the news like
อ๋อป้าแบมเคยทำมูลตะที่ลำพูนป่ะคะ
bad gaijin. <laughs> Bad gaijin.
<laughs> Nah.
ลำพูนใช่ ไหม
Oh, look at stupid guys in there.
มูลตะที่ลำพูนป้าปาริสเคยทำงานแล้วเขาเป็น ลูกค้า
But after you get a bean, you can throw, hey people, hey guys, I will throw the bean.
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบ
I will receive the throw.
ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็คือดอกซากุระก็จะบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฤดูหนาว กำลังจะหมดค่ะ
Say yes, Bean Master.
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ป้าแบมบริษัทเป็นลูกค้าที่ปารีส
<laughs>
<laughs>
เคยดีลด้วยอยู่ค่ะ เลยจำได้
But
โอ้ยดีจังเลยมูลตะพามาเที่ยวไกลถึงนี่เลย
I heard that they were
ดีมากเลยค่ะ
like elected
สวัสดีทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ
from
ตอนนี้เรากำลังอยู่ ที่เทศกาลปา
random people.
ถั่วต้อนรับฤดูใบไม้ผลิ
Oh, so you can participate.
Yeah.
It's not necessarily like
นะคะเป็นงานที่จัด 1 ปี
Maybe you need to
religious.
อะไรนะ
register
1 ครั้งต่อปี
in
<laughs> จัดทุกๆปีใช่
beforehand, register beforehand, then maybe one choose someone.
ค่ะ ถ้าเมื่อ ก่อนเนี่ยเขาก็จะปา
I want to do that next year.
ถั่วไล่ปีศาจ
I want to register <laughs> as a
แค่นั้นนะคะ
Maybe
thrower.
แต่ว่าเขาเปลี่ยนเทศกาล
in the light
เป็นปาถั่วแล้วให้ คนมารับถั่วแล้วค่ะ
there's a name. Maybe
Ah, yes.
there's name, I think.
Oh, or like donation.
For example,
เขามีงานแบบว่าเหมือนโชว์การแสดงด้วยนะคะเต้นรำแต่ว่าตอนนี้นะคะ จะให้ดูบรรยากาศผู้คนเยอะมากเลย
Donation.
สวัสดีทุก คนค่ะ
I'm not sure about that. <laughs>
That could be donations, no? Or
So you can write your name
โอ้ ยป้าแบมเก่งมากเลย
on it. <laughs> Lena,
เป็นพนักงานดีเด่น
<laughs>
ด้วย
if you donate.
เยี่ยมมาก
<laughs>
ทุกคนปาริสจะรับถั่วปาริสว่าจะปาริสจะใส่เข้าไปในหมวก <laughs> ปาริสจะใช้หมวกรับถั่วค่ะ
open my bag.
สวัสดีคุณแม่ เขาเนี่ยคุณแม่เขาเอาถั่วไว้ในถุงอะค่ะ เห็นว่าเขาถืออยู่ข้างบนน่ะเป็นถุงพลาสติก เนี่ยที่ผู้ชายคนนี้เขาถืออยู่ในถุงอะเนี่ยเขาจะมีถั่วอยู่ข้างในถุงพลาสติกอะค่ะ แล้วเขาจะปา
Oh, Nani?
ใช่ค่ะ
Cool guy. <laughs>
<laughs> Some people ask me, do I have an umbrella? Like they also think the same.
Ah.
<laughs> ไม่มีร่มค่ะ ไม่มี umbrella <laughs> ใช่ค่ะ คล้ายๆงานโปรยทานบ้านเราเนาะแต่อันนี้เป็นถั่วกำลังรอเขาโปรยอยู่เอ้ยมาแล้ว สวัสดี 32 คนที่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ ใครว่างๆเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนกันนะ
美味しいね。
Help.
คะ ชมเทศกาล
Yes.
ของญี่ปุ่นนะคะ จัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งนะคะ
Sorry.
นี่ไงค่ะ ก็จะมีพระมา
There's no bosa.
โอ้ มีพระมาค่ะนี่ชุดนี้นะคะ เป็นพระ monk
うん。 <laughs>
อันนี้ they not monk, right? They like some committee in the temple or what? The dress look different. That guy,
Or like
he look like in the high position,
Mm. Ah,
kind of a makeup.
but not monk.
yeah. Mm. Monk doesn't have hair.
<laughs> Oh yeah, alright.
Actually, <laughs> maybe yeah, he's working for this temple.
Yeah. โอ้ทุกคนดูสิคนนั้นเขาเตรียมจะปาถั่วพาริสว่าพาริสไม่ถึงแน่เลยอยู่ไกล
I don't know how I feel about this. It's too many men.
เห็นเขาบอกว่าที่นี่เขาจะปากันสี่รอบนะคะเผื่อคนพลาด เนี่ยค่ะโอ้ย
Too many men.
ตื่นเต้นมากเลย
Because I don't want to receive
ถั่วกินได้ค่ะคุณแม่
memes from men, you know,
ถั่วเขาอบมาแล้ว
is that some kind of patriarchy?
เขาอบมาแล้วก็กินได้เลยเพื่อความโชคดี วัดนี้เคยพามาด้วยนะ อาซากุสะจำได้ปะที่มีกลุ่มเด็กนักเรียนมาขอคุณแม่ถ่ายรูปอ่ะอ๋อ
ただいまより
นี่งานเริ่มแล้วค่ะ มารับถั่วด้วยกันเร็ว
令和8年
Oh. <laughs>
<laughs> Seriously? อันนี้มีเพื่อนเป็น photographer ด้วย
浅草寺年男
ได้ได้คุณแม่
第2年による
เดี๋ยวตอนนี้เรารับถั่วด้วยกันก่อนนะ
豆まきを執り行います。
มาเมมากิมาเมมากิแปลว่าถั่วค่ะ
Yay, Mamemaki.
ถั่ว แพรรี่เตรียมหมวกรับถั่วไม่มีร่ม
皆々様のご健勝、ご入賞をご記念して、先週分
เย้ ทุกคนไม่ได้ถั่วเลยก็เก็ตเลย ถั่วถั่ว
Oh, you got it! <laughs> Wow, good luck, good luck.
เย้ ถั่วได้ถั่วแล้วถั่ว
Oh my god.
Oh my god Come on แล้วชอตากิน
I got it!
เย้
Yeah.
Oh my Give him one. Give him one. Yeah. <laughs> He want to get it himself. Come on, come on. Yeah, give it to me. Yeah. ดอมโม ได้ด้วยอีกแล้ว เย้
Wow, that's fun.
โอ้ยทุกคนสนุกมากเลยอ่ะ โอ้ถั่ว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  Why do we ทุกคนเป็นลิ้นรับไม่ได้เลยเก็บเอาบนพื้น อ้าวกลับมา โอ้สนุก โอ้สนุกจังเลย ได้ถั่วเยอะแล้วกินไม่หมด มันสนุกตอนแบบรับได้จากมืออ่ะ ถ้ามันหล่นบนพื้นมันก็ได้อยู่แหละแต่ว่า แต่ว่า Give it to me. Far away. Make it far away. Come on.
And if you wait.
โอ้แพรรี่สนุกจังเลย ถั่วแตกก็มี
皆様のご健闘を記念して。
โชตากาบันเตโชตากาบันเตโชตากาบันเต เย้ ทุกคนเหนื่อยอ่ะ สวัสดีทุกคนมาปาถั่วด้วยกันค่ะ หมดแล้วถั่วหมดแล้ว
ありがとうございました。
บ๊ายบาย อยากเป็นคนปาถั่วค่ะ อยากเป็นคนปาถั่ว เอ้ยวันนี้อยู่กัด เพื่อนเพื่อนปารีสได้ถั่วมาสอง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 โอ้ยโอ้ย เย่ อืม ได้โชคดีนะคะทุกคน โชคดี จบแล้วคนกลับแล้วเดี๋ยว กลับกล้องก่อนโอ๊ยทุกคนเหนื่อยมาก โอ้แสงแดดเข้าตา โอ้ยสวัสดีค่ะน้องอุดดี้ขอบคุณมากค่ะ ป้าแบมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเลยค่ะ ใช่ค่ะ สนุกมากเลยนะคะ มาเทศกาลปาถั่วของญี่ปุ่นค่ะ ที่วัดอาซากุซะโตเกียวนะคะ ใช่ค่ะ ตกพื้นก็เก็บจากพื้นนะคะ
Yeah, yay.
เดี๋ยวทุกคนขอกลับกล้องก่อน ทุกคนต้องออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ ทุกคนได้ถั่วกันหมดเลย ปาริสก็ได้ด้วยนี่ เย้ เย้ เหนื่อย Oh my gosh, it's so hot. อืมกดรัก อันนี้เพื่อนเพื่อนมาจากฝรั่งเศส คนเดิงบราซิลคนเดิงอันนี้คนญี่ปุ่นนะคะ โอเคเพื่อนๆแพริสก็ได้ถั่วแล้ว เดี๋ยวแพริสก็ต้องกินถั่วด้วย กินถั่วเพื่อสิริมงคล โอเค ทุกคนเดี๋ยว เหนื่อย เหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
Live.
เย้ ได้ถั่วแล้วจ้า เย้ โอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวปารีสไปก่อนนะคะ มันจะมีงานแสดงอื่นอีก แบบว่ามีโชว์ มีอาหารขายอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวปารีสไป spend time กับเพื่อนก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมโชคดีกันทั่วหน้านะคะ ได้ถั่วแห่งความโชคดีทุกคนเลย bye bye จ้า thank you จ้า bye bye ขอบคุณนะคะ ใครมาดูทีหลังคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะป้าแบม ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
一年に一度、七福神舞、七福神舞、七福神舞の公演をさせていただきたいと思います。どうぞご観客の皆様、お時間がございます方は、どうぞ東側舞台にお集まりください。
どうも เอ้าแพรรี่ยังไม่กด end เหรอ พอดีว่าถ่ายรูปค่ะทุกคน bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะ